TawanReview สวัสดีครับ ในตัว Flysky I6X นะครับ มันมีเมนูหนึ่งน่าสนใจมากครับ ก็คือ ตอนที่เราบินแล้วสัญญาณเริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ใกล้ๆสัญญาณจะขาดเนี่ย จะส่งเสียงมาเตือนที่ตัวรีโมทคอนโทรลมาดูวิธีการเซตกันครับว่าทำยังไง เริ่มต้นนะครับก็กดตัวเมนูแช่ไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะเรียกตัวนี้ว่าเมนู พอครั้งต่อไปก็จะกลายเป็น enter enter นะครับ เราเข้าไปที่ system กด enter ครับ ลงมาที่ rx setup กดตัวนี้นะครับ แล้วก็ enter เข้าไปที่บรรทัดล่างสุดเลยครับ low signal alarm นะครับ กด enter เข้าไป เราเลือก on หรือ off นะครับ โดยการเลือกตัว up หรือ down ถ้าเลือก off นะครับ มันก็จะไม่เตือน แต่พอเลือก on เนี่ย เวลาที่ตัวสัญญาณไม่ดีปุ๊บเนี่ย มันจะส่งสัญญาณมาเตือนที่ตัวรีโมทเลย ซึ่งอันเนี้ยดีมากนะครับ กดแช่ตัวนี้นะตัว ESC กดแช่ไว้เพื่อเป็นการเซฟ เรียบร้อยแค่นี้เองง่ายๆนะครับ บินได้สนุกนะครับ TawanReview สวัสดีครับ